งามสะอาดงามตาเนาะหัวขะไดก็ได้สีได้สัน งามงามบ้านชมโอนี่
โดย
โดยเขาเจ้า
ฮะ
ขี่รถไถมาก็
มีคนย่องอยู่บ่
มีอยู่
โดยโอ้งามเนาะเฮือนหลังนี้ว่ะ
อ๋อ เออคือบ้านพนชิมอยู่บ่ว่าสิฮะ
แล้วแบบต่างหมู่แล้วว่ะ
ต่างหมู่
โดย
ในหมู่บ้านพนชิมบ่มีแบบนี้
โดย
โอ้
งาม
นี่พอดีเบิดเนาะ หายังสมโอมาซื้อข้าวบ้านนี่ฮะ
หาเงิน
หาเงิน
โดย
หาเงินแบบใด
ไข่ก็สิไข่
ขายหัวสีไข่
<laughs> จุกอยู่บ่เขา
โอ้ย กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขทุกสู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สสนวนบ้านป่าคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่มเติมวันนี้ทางสนวนกะเดินทางมาหาทางน้องส้มโอเนาะพี่น้องเนาะ มาเยี่ยมมายามน้องเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก็คือหลายมื้ออยู่เนาะทางสนวนก็บ่ได้แวะมาหาเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็ส่วนใดก็ไปเวียกไปงานเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนั้นก็คือไปเยี่ยมทางสาวลื่นเนาะแล้วก็เอาเงินไปมอบให้เพิ่น ค่าหือค่ายาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นอาจสิไปหาหมอหาหมอมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ขอให้เพิ่นช่วงเพิ่นหายแล้วพี่น้องเอ้ยกับมื้อนี้ก็ลงมาทางนี้ มื้อนี้ก็บรรยากาศสีครึมๆเนาะพี่น้องก็คือคล้ายๆฝนสิตกพี่น้องเอ้ย ลมห้วยห้วยเนาะโดย จังใดก็มื้อนี้ก็คือเป็นวันหยุดวันหย่อนของน้องเพิ่นก็คือสิอยู่เรือนทางน้องส้มโอและน้องหลอดเนาะโดยจังใดก็เข้าไปหาเพิ่นทางในพุ่นละพี่น้องเอ้ย อยู่บ่อนเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเพิ่นพุ่นละเพราะว่าตอนนี้ก็11โมงเข้า12โมงยังแล้วเนาะเพิ่นก็คือสิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำซอยแม่ย่า กินรอบเที่ยงพี่น้องเอ้ยโดยจังใดก็พุ่นละไปโอบไปลมไปดินำน้องเพิ่นเนาะ โดย โอเค พี่น้องเอ้ย สนวนก็มาเยี่ยมมายามหรือว่ามาดิน นำน้องส้มโอเด้อมื้อนี้เนาะ อืม โธ่ เฮ็ดหยังกินเดี๋ยวนี้
ต้มมันอะไร ต้มปลา
ต้มปลา
โดยสบายดี
โอ
สบาย้ดี
เพิ่นโทรจังน้องก็บ่ได้หาวหัน
เบิ่งเสื้อข้างหลังข้างหน้านะ
เอ้ยเราเทิงอันนี้
<laughs> เป็นไผอาวเจ้า เจ้าได้สะถืออยู่ว่านุ่งเสื้อน่ะ ถืออยู่ ทางหลังทางหน้าเอ้าไม่ตู้แปลกๆว่ามานี่
แบบไหน
เจ้าคือละผมมานี่
เออไปเฮือนบุญว่านี่ก็เลยละเลย
<laughs> ปกติได้เห็นอะไรก็มัดเลยเนาะ
ปกติละขอดแล้วบัดนี้สิแล้ว
เออแม่นแม่นแม่น
ไปเฮือนบุญว่านี่ฮะตอนค่ำๆ
ถูกต้องแล้วบาดนี้
อยาก
<laughs>
ดี
อ้าวลืมสบายดีเดี๋ยวเฮาก็ได้
สบายดีแล้ว
ฮะ
สบายดียังเด้
แม่นบ่
ยังเลย
สบายดี
อียังสบายดีอีกเลย
สบายดีแล้ว
เนาะ
<laughs>
ก็สิเป็นหยัง
สบายดี สบายดีตอนนั้น
ก็เพิ่นก็สิให้จะบ่ละสบายดีเพิ่นเนาะเพิ่นดีใจเฮาก็ดีใจ
บ่ฮ้ายเด้แฮ่งดีใจแล้วอะ
ใช่เฮาก็เสร็จสบายดีเพิ่นเพิ่นก็ดีใจเด้บัด
หิวข้าวแล้วบ่ กินน่ะแม่แต่งให้ลูกให้หลานกินแม่มตุอะ
เบิ่ง
มื้อนี้มาน้อยก็นั่งเผาอยู่หั่นน่ะโอ้ใหญ่แล้วเนาะมาตัวนั้นเนาะ
ใหญ่แล้ว
โอ้ตื่นตามามื้อนี้จะเป็นบ่าวอยู่บ่า
ก็สิว่าอาหาร กินข้าว
อืม
ฉันกินหัวอาหารนะ
น้ำแกงแน่เด้บัด
ตัวนี้ตอนเจ้าเอามาน่ะคือว่าส่ำนั้นบ่
นั่นแหละ
ตอนนี้
ยับซ้ำนั่นแล้ว
คือใหญ่ไวดีเนาะ
แนวใหญ่
เออ
ค่ะ ยังบ่ทันใหญ่เลย
มาจากเดือนก่อนนี่
2-3 เดือนเนี่ย
ยังบ่ทันใหญ่
มาหา4 เดือนยังบ่ได้ซ้ำตัวดำนั่น
ของแนวพ่อแม่มันใหญ่เลย
จังพอหั่นแหละ
ถ้าใหญ่ก็ได้ให้ใหญ่แล้ว
อืม
เขาอยากกินเนี่ยก็อยากเกินแล้วเอื้อก
บึ้ง
เอื้อก
ปากมันใหญ่เลย
ฝนบ่ได้ตกบ่หรือว่าแนวใด
บ่
เออ
มาในห้อง
ฝนยังบ่ตก
คนอื่นมันจังปากมันกวก
ระวังเด้อลมฝนเด้อประตูเปิดไว้ซี่นะให้อัดเด้
อื่นจะสิ ปาก
อัดอยู่
อย่านหลังเคาะหลังคาเลย
นั่นแหละ
ใครอยู่เฮือนต่ำหาเฮือนสูงแห่งย้านนะ
แม่น ตีเขาในโอ้หลังคาเพิ่งเลย
ทางปากกัน
เอาย้อนโชว์นะเจ้าเราบริกินซับนี่
อืม อ้าวคือว่าซั่นบัด
โยก จะได้ยังอยู่ปะนี่
ได้
เดี๋ยวจะได้ไม่เสีย
เอาเนี่ยค้าไก่นะ
เอาใช้ราคานะบัดนี้ ก็ตัดขา
<laughs> อ้าวว่าต้มปลามันขาไก่แล้วบัด
เออ
เว้ย
เนาะเว้าไปแล้วเนาะ
เออเว้าไปแล้วบัด
เราต้มปลาบอกพิษ
ว่าผิดบ่
โดย แนมเบิ่งแน่
<laughs> มื้อนี้วันอาทิตย์มื้ออื่นวันจันทร์เข้าโรงเรียนอีกแล้วสมโมใกล้สิพักแล้วบ่ล่ะ
โดย
ยัง
เดือนใดพัก
ยังจะยามได้บัดนี่
จักยามใด
จะมีแต่ยังอยู่ตลอด ใช่แหละ
ปลาหอมแท้ต้มปลาแม่ตู้นี่
นั่นแหละ
โดย
ปลาใหม่ๆเด้
ปลาใหม่ๆ <laughs> ปลาใหม่ๆสดๆบ่
โดย โดย
จะเศร้าอีปลา
อืม หึ เสียงโทรศัพท์ไผติ้งลงอยู่นี่
ไผ
โทรศัพท์ไม่นวลนะ
อ้าวแม่นใช่บ่
แม่น บ่แม่นคุณอยู่ทางนั้น
เลยโทรศัพท์ไม่นวล
ฮะ
บ่
อ้าวแม่นใช่บ่ หูคือไปไกลแท้ซะ
นวลกันนะ
อ๋อ
โอ้เอา
เอานั่งนี่ก็ได้นะ
แม่นดีๆบาด ผู้ไปนอนนี่ก็ใช่มันเดินไกลเนาะ แต่โทรศัพท์อยู่นำตัวเอง
นั่งกินเลยไปบ่ติบ่ว่าเพื่อนกินโลด
มาเริ่มเมนูกินข้าวเริ่มเมนูกินข้าว
กินกินแซ่บๆ
ยังไปยังไปมันลิงเตียงจุก
นั่งดีๆเตียงก็มันหอมเนาะ
โดย
ใช่คือว่ามีสองเตียงแม่นบ่
มีสองเตียงเอาไว้นั่งข้างนั้นข้างหนึ่ง
โอ้เจ้ามาเอามาร่วมกันเลยนั่งสบาย
มาร่วมกันบัดนี้เฮาย่างเข้าหาไปเอะอะ
โอ้เกะกะอีก
โดย
อืม ใช่น่ะคือบ่มีตอนปูตอนปลาเอาไปสั่งมีแต่น้ำอันนี้
เอาละ มันดิ้นออกไฟออกมันเลย
โอ้ ตอนปลาหายไปแล้วบาดนี้
ตอนป้าหายแล้วบัดนี้ เดี๋ยวโอ้ทางนี้หันเอาหน่อยเนาะ ถ้าหมอก็ได้
หมูตักตรงก่อน
พอแล้วกินตอนนั้นก่อน ไปแถมไทยกินไว้
โถสมาชิกนั่งรอเด้อฮะ เอาน้ำมาในเด้อแส่แส่อันข้าวเด้อ
นะคะ
อืม
นางอันนี้ถ้วยมีบ่อยากใส่ มันจับมันแต่บวง
นะคะไปนี้
ไม่นานบ่ น้ำมันนี่ก็บ่มีเนาะ
<laughs>
ล้างมือ
เพิ่นสิตกบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
ยำตกบ่ต้องอื่น
เออ สิตกมักขบกสิโดนแล้ว เบิดแล้วมักแปดมักหยังบัดนี้เนาะ บ่เกิดบ่หยังแล้วบัด
อย่าดื้อ
งามสะอาดงามตาเนาะหัวขะไดก็ได้สีได้สัน งามงามบ้านชมโอนี่
โดย
โดยเขาเจ้า
ฮะ
ขี่รถไถมาเขาว่า
มีคนย่องอยู่บ่
มีอยู่
โดยโอ้งามแล้วเฮือลังนี่วะ
อ๋อ เออคือบ้านพนชิมอยู่บ่ว่าสิฮะ
แล้วแบบต่างหมู่แล้ววะ
ต่างหมู่
โดย
ในหมู่บ้านพนชิมบ่มีแบบนี้
โดย
โอ้ นี่แล้ว
งามกับเจ้าตัว
งามต่างหมู่เนาะ
บ่ก็เฮือนก็ขี้ฝน
มันงามนะหัวขะไดก็งามหั่นมีนอนเดียว
โดย
ลายมันงามเด้ สีสันเข้าเด้อนะบ่ได้เป๊ะเป๊ะนะสมโอ
ก็ใส่อีกน้ำหนึ่งให้ขึ้นแน่นเนาะ น้ำซองน้ำตาล ให้ขึ้นนะ
อืม
แล้วสิเห็ดประดันเปื้อนเลยบัด
ประตูเยี่ยมนี่ไขง่ายเปิดง่ายอยู่บ่
ง่ายก็คือบ่ง่ายเนาะอันนี้มันรุด
มันเป็นแนวใด
เบิ่งจะเอาหยังนอแทกให้เบิ่ง อันนี้ก็ลูกก้อนอันตัวนี้มันอยู่ลุ่มเด้ ตัวนี้มันอยู่ลุ่ม มันบ่ขึ้นเทิงนะ
อืม
อาศัยหลอกแล้วมันรุดบัด
อืมๆมันสั่นบ่
โดยมันต่ำนะตัวนี้ลงต่ำนะ
อ
มันบ่ขึ้นืเพียงอันนี้
ม
คันสิเฮ็ดใหม่ผัดน็อตมันน้อยแล้วเฮ็ดบ่เป็นบัดนี้
อืมๆๆๆ
คันสิเฮ็ดใหม่
เขียนใหม่เลยนั่นบ่ได้
โดย น็อตน้อยนะเฮาบ่มีตะระบิดน้อย
อืม อืม
ถ้ามีตะระบิดน้อยเฮาก็ยังว่าย้ายขึ้น
มีแต่ย่อเอา
โดย ย่อก็บ่ได้
ย่อบ่ได้
บ่ได้
มันเป็นแนวใด
สมมุติชุกขึ้นนี่มัน นี่สมมุติชุกขึ้
โอ้อ้อๆๆอันนี้มันขึ้นอยู่กับอันนี้มันบ่มิ่นเด้แม่ตู้นี่ๆๆๆนี่ฮะสิบอก
นแล้วมันไหลลงหั้นนะ นั่นแหละนี่
ตัวนี้น่ะมันเพิ่นสิเอาขึ้นสูงเนาะแม่นมันสิเอามาเพียงกับไม้ตัวนี้
โดยโดย โดย
เออมันก็สิได้แบบตัวนั้นแหละนะเพิ่นเอาหลุดโพด
โดย
แล้วบัดนี้ไล่ก้อนมันน่ะสั้นบัดนี้แม่นบ่
มันรุด โดย
โอ
อันนี้มั้นก็สั้นอันนี้ก็สั้น
แม่นมันน่ะยับเฮือนตัวนี้ลงมามิ่นๆกับชนไม้นี้
โดยโดย โดย
ลายมันก็สิยาวแม่นบ่
โดย
อันเด้ สมมุติจะยับลงมามันก็สิยาวเพิ่มอันนี้มันขึ้นไกลเด้
นี่ มันขึ้นอันนี้มันค่าตัวนี้คันน็อตไปนี่หันได้
โอ้
อันนี้น็อตไปนี่หันบ่ได้บ่เฮาบ่มีอันนั้นเด้
อืมๆๆ
จะว่าค่าข้าง
อืม มีแต่ย้ายไหมให้อยากให้มันยาว
โดย
ย้ายตัวน็อตน่ะยับลงตัวนั้นก็ยับขึ้น
โดย มันจะแบบนี้เนาะน็อตน้อยใส่น็อตใหญ่ <laughs> ซับสลับกัน
อืมบ่มีบ่ตัวใหญ่
จักนำสร้างและสร้างเฮ็ดเด้
โอ้เราเก็บใส่ มันบ่มีละมั้งเราเพิ่นจะเก็บใส่ให้
ตัวนั้นก็น็อตหนึ่ง มันมีแต่น็อตน้อย
อืม
น็อตน้อย บ่มีตัวละวิทมันหันยาก
อืม
ตัวใหญ่น็อตตัวละวิทใหญ่มันหันได้เห็นว่าตัวใหญ่ตัวนั้นก็ยังใส่ได้
บ่
มาเฮ็ดใส่ใหม่
อืม
ว่าสิเฮ็ดได้เอ้าเฮ็ดจังซี่แล้วบัดนี้เอาอันนั้นมางับจากกันนี่บัดนี้เอาไล่มันล็อกใส่ไว้
เฮ็ดแนวใด
หมุนบัดนี้
อืม
<laughs> หมุนอันนี้ <laughs> ใส่ล็อกไว้ทางในหมุนบัดนี้หมุนซื่อบัดนี้เอาเฮาบ่เอาออกได้ยันบ่ซื่อ ยันไล่มันบ่ซื่อกันกับหมู่ใส่ล็อก
อืม
<laughs> สิบ่เป็นบ่วะ ประตูทางนี้หันเฮ็ดใส่อันเองหมดแล้วตอนนั้น
อืม
ทางบ่เอี่ยม มันก็อันนั้นบ่ได้คือกัน
อ้าวๆๆมา
เฮ้ย
ไล่มาไล่มา
อย่าถิ่มอยู่นี่นะเอาไว้อยู่กระโตก ไว้เกลือมันต่างหาก
ทางนั้นเราก็มาเฮ็ดเฮือนเองบ่ทางนั้น
โดย
โอ
คน้เขาเจ้าเองละเฮ็ด
โอ้เจ้าเองเจ้าของเองบ่
คน ของเขาเจ้าเองจ้ะ
โอ้ มีลูกมีเต้าแล้วมาเฮ็ดนำ
บ่ลูกกันได้สองคนเด้
อืม
สองคนก็ให้ ผู้หญิงกับผู้ชายโอ้บ่แม่นผู้ชายหมดผู้หญิงหมดนะ
ผู้หญิงเบิด
ฝนตกแล้วเจ้าสิไปอยู่ไสล่ะบัดนี้
เขายังบ่ฮู้เลยอันนี้ได้
อืม
ก็ยังบ่ฮู้เลย
หรือว่าเขาเจนั่นบ่
เขาเจเขาทั้งปุ่นดำมาแล้วบาดนะ
ตัวใดดำ
เพื่อนได้ดำ
อืม
ควันเด้
เอาจั่งซี้สิหาแผนการให้
เฮ็ดจังได๋บาด
จักเจ้าสิคิดเห็นนำหรือบ่ มีแต่รื้อ ผ้ากระแตะนี่ออก
เออเฮ็ดได้
แล้วก็ปูพื้นออก
เออเอา
เห็นดีนำอยู่บ่
พากระเตะบ่อยากเอาออกพากระเตะ
อ้าวเอาออกเอาอิงไว้
คนพระใส่ปึ๊ดคนพระใส่เด้
พ้นผ้าแบบไรนี่เจ้าออกแต่ข้างนี้
เออ
เออแล้วเอาปูพื้นออก เจ้าเข้าสามารถเฮ็ดกินให้อยู่ได้
แต่ว่า ขน้อยก็ยังสิได้แล้วล่ะ
ใช้ได้แบบไร
มั่งสิได้แบบว่ามั่งแป้นออกเนาะเฮากองไว้
อ่า
ผัดมันลืมเด้อบัด
เฮ้อยันนั่นปวกขึ้น
โดย
อ้าวเฮ็ดได้ซะ
ก็ยังคิดสิได้อยู่เบิ่งนี่หันเบิ่งเด้อ มันบ่นั่นเนาะอันนี้ก็
แล้วเจ้าสิเฮ็ดกินลำบากได้สบายแบบนี้
โดยอยู่นี่
ยามฝนพู้นแหล้วลำบาก
ก็ลำบากคือกันนั่นแหละคนหัว มันก็ย่อยลงมาตามฝน
หัวก็ยังไคเจ้าได้ซนจุนึ่งข้าวนึ่งน้ำ
โดย แล้วตะกี้เห็นไม่แต่เอามาอยู่นี้บัดเวลาฝนตก
อยู่เจทางนี้
อยู่นี่ โดยอยู่นี่นี้ตะกี้
สินั่งกินข้าวอยู่ไสล่ะบัด อยู่ในเรือน
นอนยองอย่างนี้ โดยบางเทื่อก็อยู่ในเฮือนบัดนี้
อยู่ในเรือนบัดเที่ยวเอาถ้าเจ้าไปอยากมากนะ
โดยสิได้แล้วยามมันเสียบัดเฮามั่งนี่อีกสมมุติ คันมั่งตัวนี้แห้งแหละ
บ่ได้ม้างนะตัวนี้หลังคานี่บ่ม้างเลย
โดย
ความคิดเห็นเฮานี่คือให้เจ้าม้างแต่พากระแตะตัวนี้ออกนี่ ทางหลังเจ้านี่เนาะ
บางเทื่อ
แล้วก็ปูพื้น
เฮาได้หันได้นี่เฮาก็ยังเมียนอยู่หันแน่หั้นนะ
แล้วแม่สิ่งแม่ของ
แม่น
เว้าง่ายเก็บสิ่งเก็บของไว้นำ
แม่น
อืม
บัดนี้คันเฮามีเครื่องมีของแนวสำคัญย้านมันเสียหยังเฮาก็ใส่กระแจไว้แล้วก็แล้ว เฮาก็คืนนะสมมุติหมอนี่ขึ้นนอนอยู่เทิง
อ้าวตัวใดสำคัญก็เอาเข้าไว้ในพี่แล้วในเฮือนเฮายังว่าใหญ่พี่แหล้ว
เสื้อผ้าหน้าแพรเด้
สำคัญสิเอาไว้นี่บ่ได้เดี๋ยวเกิดนี่เกิดหันมาสิเอาทันบ่บ่ทันเด้
โดย
ฟืนไฟนะอิหยังนี่แหละลมฝน มันต่ำเด้
แล้วเอิ้นแม่นวลอยู่บ่กินข้าว
เออแล้ว
กระทั่งสิว่าเฮ็ดว่ามันโล่งเลยปะมันโล่งเลยพากระแตะข้างบ่ต้องเอาออกให้มันบังลมบังหยังเฮ็ดกินได้ ເອົາໄວ້ມັນນັ້ນດີກວ່າ.
พอเขาใส่ได้อยู่นี่ก่อน เขาก็ใส่อยู่นี่ก่อน ฝนบ่ตก
ຊິຍ້າຍມານີ້.
ฝนตกอันเขาก็มานี้ วันนี้เตาก็แตกเลย
ເຕົາກໍແຕກເລີຍ.
เตาก็แตกเลยแนมอยู่อยากได้เตาใหม่อยู่ อยากได้แบบไม่ลีนดังไฟเลยนะ
ແບບເຕົານີ້ບໍ່ຢາກມັນ ທ່ຽວແຕ່ຊື້ ເອົາຊື້ມານີ້ກໍດຸເອົາໃໝ່ ດຸເອົາໃໝ່ນີ້ ບໍ່ມາດຕະຖານ. ແຕ່ຊິຫຼາຍໄມ້ກໍເອົາໄວ້ ກໍຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ.
ຄັນหูเป็นคือเก่าเถื่ออยากนอนเด้หมอนี่เด้
ຊິໃຫ້ລາວນອນຢູ່ຕອບກະຕອບກະຕອບນ້ອຍນີ້.
มาเหยียดหลังเหยียดแอวกลางเว้นน่ะนะ
ຢຽດຫຼັງຢຽດແອວກາງເວັນ.
เจอพวกนี้เนี่ยเครื่องมาจากโรงเรียนเหียนนามาเลยแกะปุ๊บ ขึ้นนั้นแล้วแหละแกะทายเปลี่ยนใหม่ว่าจะไปก็อยู่หันแล้วบัด คันผ้าเปื้อนก็จะให้เพื่อนไว้อยู่พี่นะ
ເບິ່ງຫຍັງນະ ເບິ່ງຂວັນບໍ່? <laughs> ລາວເບິ່ງຂວັນນະ ລາວຊີ້ໃຫ້ຫຼານເບິ່ງແວບໆຢູ່. <laughs> ເພາະວ່າຝົນຊິຕົກມື້ນີ້ ຕັ້ງແຕ່ວານນີ້ມັນຂ່າວເນາະ ມື້ວານນີ້ ມື້ນີ້ ມື້ນີ້ອື່ນ ນີ້ຝົນຊິຕົກ ແຕ່ວ່າສະໝ້ອຍ ມີແຕ່ຄຶ້ມຊື່ໆ ຫຼືວ່າມັນຕົກບ່ອນອື່ນເນາະ.
ຢ້ານມັນຕົກບ່ອນອື່ນ.
ຈັກໜ້ອຍກໍຮອດໜ້າໝອດອັນ
ເຮົາບໍ່ໄດ້ເບິ່ງຫຍັງ ເບິ່ງຂ່າວອັນນັ້ນແຫຼະ ມັນບໍ່ແມ່ນແຜ່ນດິນໄຫວດອກອັນນີ້.
ຫື?
ໄທ.
ເຮືອນໄຫວ.
ເຮືອນໄຫວ ເອົາ
ເຮືອນຖະຫຼົ່ມ.
ເຮືອນຖະຫຼົ່ມ ເປັນຕາຢ້ານເນາະ.
ນັ້ນແຫຼະ.
ເຫັນຂ່າວແລ້ວ ໂອ້
ມີແບບວ່າມັນຖະຫຼົ່ມຍ້ອນເຫຼັກຍ້ອນລາຫຼາຍແລ້ວ ມັນ
ມັນໜັກບໍ່?
ມັນໜັກ ມັນຮ້ອນກັບໄຟເດ້ບັດ ໄຟມັນກໍຮ້ອນຄືກັນກັບເຫຼັກເດ້ ມັນກໍເລີຍຮ້ອນ.
ນ້ອງສາວເຮົາກໍຢູ່ໄທກໍບຶງກະບືວ່າ <laughs> ແຜ່ນດິນໄຫວ ແຜ່ນດິນຫຼົ່ມ ເບິ່ງລູກເບິ່ງຫຼານເດີວ່າ.
ເບິ່ງແລ້ວມັນບໍ່ແມ່ນແຜ່ນດິນໄຫວ ມັນຕົກລົງແລ້ວ ແຜ່ນດິນມັນຈະໄຫວ.
ຄືຢູ່ໃດແມ່ຕູ້ເອີຍ ເວລານ້ຳຄອງນີ້ມັນຊິຕີເຜືອໄປເຜືອມານີ້ ຄອງນ້ອຍໆນີ້.
ຄອງນ້ອຍໆ ຕີເຜືອໄປເຜືອມາ ກໍມັນແບບວ່າ ຄອງຢູ່ເທິງມັນຕົກລົງມາ. ຄອງມັນກໍເທື່ອ
ຊັ້ນບໍ່?
ນ້ອຍວ່າໄດ້
ຄິດໄປທາງນັ້ນ.
ໂດຍ ບັດຢູ່ທາງເທິງເດ້ ມັນເກີດອຸບັດຕິເຫດ ແຕ່ວິດມັນມີອີ່ຫຍັງສູງໆ ມັນວ້າວຫຍັງ ແກ່ງ ແລ້ວກໍຄວັນ.
ເກ່ງໄປເກ່ງມາແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ເຫັນຂ່າວກໍເປັນຕາຢ້ານຢູ່ ຢູ່ພະມ້າ ມາແຕ່ພະມ້າພຸ້ນ ພະມ້າກໍຄົນເສຍຊີວິດຫຼາຍເລີຍ.
เราไปนี่
หลาย ดินถล่ม
หยังมาฮอดหยังเฮือนก็เนาะ ที่มันบ่ถล่มลงก็ลุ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 ปุปุปุลงมันจะเทือนเด้เนาะ
อืมแม่นแม่น
มันสูงเกินโพ
อืม
หลายตึกหลายชั้นหลายผาหลายปีเนาะ
จังไดน่ะอิ่มแล้วบ่อะน่ะบ่อิ่มก็
ว่าตึก
นั่นแหละบอกให้คนเสิร์ฟต่อ
นั่นแหละ เสิร์ฟหยังเนาะบัดนี้เอาดังเจ้าบ่เสิร์ฟ
<laughs>
บ่ <laughs> อิ่มแล้ว
พนักงานเสิร์ฟต่อเด้อ
หมอนี่ยังอ้างอยู่เด้อบัดนี้ฮะ
เสมียนเสิร์ฟต่อแล้วบัดนั้นน่ะเสิร์ฟให้กินอิ่มแล้วบ่ แล้วสิบ่ไปเอาขนมแม่นวลซื้อมาฝากนะไป ไปซื้อหยังซื้อขนมต้มมาให้เพิ่น แล้วข้าวน้ำสำปลาเบิดแล้วบ่
เบิด
สื่อจะละ5 โล4 โล
เบิดเลย
โดย
แต่โดนเลย
ปลาถือว่าเบิดแต่ล้นแล้วนี่นะ
โดย
โดยซื้อเอา
เงินไม่นวดน้องไห้ก็ซื้อเขาซื้อนั่นซื้อนี่แหละ
อืม
ซื้อเอ็มร้อยให้ซา
ซื้อเอ็มร้อยก็สามกินเลย
ตอนยามแม่นวลบ่มา
เอ็มร้อยแล้วก็ ซื้ออย่าง
อืม
ซื้อนั่นซื้อนี่แหละซื้อกิน เอามายังอีกแล้ววันนี้ พวกเป้าก็ยังไปงมบัดนี้
อืม ซื้ออัน10โลโดด หลาย 4-5 โลมันกินจักมื้อ
เท่าละ ทองเบิ่ง
ใจ
ทองทง
โดย
ทองเสือ
อืมไปซื้อต่ออีก
ติดต่ออีก
ปลาเบิดแต่ล้นแล้วเอาแล้วนี่
โดย ก็แต่นั่นก็แหละ
อืม ได้บ่อัน10-20มื้อผ่านมา
แต่สร้างแล้วเฮือนได้ สองมื้อบ่
อืมแล้วทาสีนี้
โดย
อืม พอดีเบิดเนาะ หายังสมโมมาซื้อข้าวบาดนี้ฮะ
หาเงิน
หาเงิน
โดย
หาเงินแบบใด
ไข่ก็สิไข่
ขายหัวสีไข่
<laughs> จุกอยู่บ่เขา
โอ้ย หญ้าหัวควันได้บาดนี้
บัว บัวได้ว่านี่ก็ไปขายก็ได้อ่ะอิหยังขนม
อืม
มันยังอีกวะ มาสู่กินก็เพชรนมทงหนึ่ง
อืม
โอวัลตินไหม ทงหนึ่ง
ได้จักหมื่นได้จักแสนไปขายหัวจังไข่น่ะ
ได้ ร้อยหนึ่ง บ่ฮอด200
เออ
บ่ฮอดก็หมอง10 บาท20 บาทนี่แหละฮอด
ๆบ่
โดย
อืม
10 บาท20 บาท
เอาไรทั้งผล10 บาทเนาะ10 บาทก็เท่าไร เท่าไรไรครับคัน20
เป็น
บาทก็10,000บ่หรือ20นี่แหละอยู่ทาง
อืม เอาพากันหาเงินแบบใดก็บ่ฮู้แหล้วแม่นวงก็ได้ จักสิสอนแนะนำแนวใดบาดนี้ พอได้เลี้ยงอันปากท้องแต่ละมื้อแต่ละวัน ได้เฮือนงามได้วัดบ่มีข้าวกินก็จังว่าแล้วอันนี้ เออ ต้องมีหาอาชีพใส่ตัวเองนำแหละนี่ ถูไถไปเลย เป็นชาวไสไสสิได้เงินบัดเนาะเอ้า
มึงตายบัด
ยังนอกบัด ตกเตียง
โต๊ะบ่โต๊ะ
เออ
<laughs> เจ็บเลยนี่นะนี่
เอากินข้าวกินน้ำ
หมอแขกที่ ย่านเจ็บก็แม่นเพิ่นนะนี่
จากไรคลิปนี้แม่นวลก็จะได้จบคลิปก่อนเนาะสบายด
สบายีดี
โดยสบายดี
สบายดี
โอเคพี่น้องไอ้ทัศนองกะมาเยี่ยมมายามน้องส้มโอเนาะ คือเก่าคือเดิมพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่มเติมกับฝากพ่อพี่น้องเด้อ FC เบิร์สุขุสู่คน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้ทัศนองเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดี